ไปได้ไกลกว่าเดิมค่ะ
ครับ
ตอนนี้พวกเราก็จะทำงานในฐานะผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ผลเป็นยังไง เรายังมีทางสู้เสมอนะครับ อย่าเพิ่ง ยอมแพ้ เราแพ้ได้แต่เราไม่ถอยนะครับ เป็นแค่ยกแรกเท่านั้นเองยังมีอีกหลายที่ที่เราต้องไปต่อนะครับนะ ขอให้ทุกท่านอยู่กับเรา เพราะสุดท้ายเราคือตัวแทนของประชาชนนะครับ เพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านสู้ไปกับพวกเราอย่างเต็มที่นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับผมโชคดีครับ
ขอบคุณ
ถอยถอยหลังถอยหลังหน่อยนะครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณ
ถอยหลังหน่อยนะครับ
คุณหมิวสสเพื่อไทยนะฮะออกมาให้สัมภาษณ์เนาะ ก็ให้ทุกคน สู้ๆนะฮะ แล้วก็ส่งกำลังใจกับสสที่ทำงานในสภา อ่ะ ดูไปเรื่อยครับตอนนี้สสกำลังทยอยออกมา
แสดงออกไม่ เหมือน เมื่อกลางวันนะครับคุณผู้ชมครับ รอดูสถานการณ์ต่อไปเดี๋ยว ในเวลาประมาณสัก สิบแปดนาฬิกา
ก้าวไกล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  ก้าวไกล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  ก้าวไกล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 
ไม่ยอมแพ้นะสู้กันต่อสู้กันต่อสู้กันต่อ
โทษนะครับโทษนะครับ
สู้กันต่อ
พี่พี่
ครับผมครับ
พี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคนครับ
มาอยู่ตำแหน่งนี้แล้วเหรอ ไม่ได้เข้าไปข้างใน ไม่มีใครเชิญเข้าไปอะสิ
สสก้าวไกลทยอยออกมานะครับ
เพื่อประชาธิปไตยไม่ใช่เพื่อพรรคใด ก็จะไปเยี่ยมเยี่ยมน้องๆเลิกมาแล้วเหรอ
ยังรักอยู่นะ
แล้ววันนี้ทำไมใส่เสื้อดำ
เอ้าเขาไว้ทุกข์ให้กับ กฎหมายของประเทศไทยค่ะ กฎหมายประเทศไทยมันไม่มีค่ะเขาต้อนรับมาเฟียค่ะ เขา ได้ต้อนรับนักธุรกิจดีๆค่ะ บิดเบือนขนาดนี้
โรงเรียนอะไรครับลูก
กล้ากล้ากล้า
เป็นเด็กดีป่ะ
กล้ากล้า
ต้องเป็นเด็กดีนะเรียนหนังสือเก่งๆนะเป็นเด็กดี
สมชายฝากมา ให้กำลังใจด้วยนะคะ
ยินดี ยินดี เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปหา
แล้วอยู่ร้านอะไร
ร้านเดียวกันค่ะ
อ๋อ พอแต่งชุดนี้เลยจะเดี๋ยวต้องไปก็ยังจะไปเอาเบาะอยู่เลย
ถ่ายรูปหน่อยแป๊บ
ครับผม
ตามนี้เลยค่ะ
นักเรียนมีเก่งนะ
โดนเอาไปเล่นยำเละเลยนกอ่ะ ไม่รู้หรอกพี่หน่อยเอาเล่นจะเละเลยอ่ะ แต่เราไม่เข้าไปเถียงไม่เข้าไปด่ากันหรอกใครอยากคิดว่าอะไรก็ว่าไป ประชาธิปไตยเหมือนกัน
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบเย็นครับสส เริ่มทยอยออกมา
ต้นพี่ให้พี่ให้ก้าไปช่วยขนของอยู่ อยู่ที่ก้าเนี่ยพี่เองนะเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เอง
เราลองใช้ไม้นะ โอเคแล้วโยกแล้วโยกแล้ว โยกแล้ว ตอนนี้เปิดไม่ตีกับใครแล้ว เครื่องที่มันตีอยู่ก็เลยใช้ไม้หัวกล้อง
ตอนนี้สสก้าวไกลของเรา ประชุมสภาเสร็จแล้วกำลังเดินทางกลับบ้านกันค่ะ เราส สค่ะ